เราดูจงกรมได้มันก็จะไม่ได้เพราะเราไม่มีตัวรับรู้อื่นนอกจากรับรู้อยู่ที่ลมหายใจถูกไหมมันไม่ได้ทำให้เราเพื่อแต่บางคนก็รับรู้ที่ขาวๆแต่บางคนก็มารับรู้ที่ลมหายใจอันนี้มีอะไรผิดไหม ทำแบบไหนก็ได้แต่ส่วนใหญ่เราถ้า
อวันซ่าตัวแรกครับ ไฟหน้าระบบ LED เรามาดูแสงยาวๆกัน ระยะนี้ 80 เมตรแสงลงพื้นทั้งหมดนะครับ แตะกำแพงเลย ไฟสูงครับ ไฟเป็นแผงเลยครับ ไฟต่ำครับ ลองปิดไฟแล้วพาร์ทไฟสูงครับ ไฟต่ำครับ เราตั้งไฟต่ำซ้ายต่อขวาเท่ากันนะครับ ไฟสูงขึ้นเป็นแผงเลยครับ แบบนี้ครับ